ครับตอนนี้ก็ ยังถมไม่เสร็จเลยนะฮะเข้าวันที่3แล้วนะครับ ที่นะครับก็ได้ประมาณ ถมขึ้นมาประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ บริเวณถนนนะครับ นะฮะ <laughs> ก็หมดหลายรถอยู่นะฮะก็ต้องถมอีกนะครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้เป็นที่วิวที่สวยสวยมากนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าตรงนู้นเป็นภูเขาเล็กๆนะฮะเห็นไหม ภูเขาเล็กๆเวลาพระอาทิตย์ขึ้นมันจะขึ้นตรงหลังเขานะฮะ สวยมากนะครับ ตอนนั้นก็ต้นพยุงนะครับตอนนี้ต้นพยุงนะครับผมจะถมไปถึงต้นพยุงนี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังถมไม่เสร็จนะครับ เนี่ยนะครับ ยังถมไม่เสร็จเลย ก็เลยอีกนิดนึงนะครับเลยอีกนิดนึงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ไอ้ที่ถมเนี่ย ที่ถมอยู่ตรงนี้นะครับประมาณไร่กว่าๆนะครับส่วนไอ้ที่ยังไม่ได้ถมอีกนะครับดินไม่พอนะครับ ส่วนที่ยังไม่ได้ถมก็เหลืออีกประมาณ1 ไร่นะครับที่ขุดๆนะฮะ ขุดๆเนี่ยครับประมาณ1 ไร่นะครับ ก็ต้องรอนะครับ <laughs> รองบประมาณนะครับ เนาะ ผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรมากมายนะต้องค่อยๆถมกันไปนะครับ ครับส่วนปีนี้ก็ถมเนี่ยนะ ถมจากเนี้ยนะครับมาถึงต้นพยุงนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่ตรงนั้นนะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับปล่อยไว้ก่อนถ้าปีหน้าถ้า มีงบมีดินนะครับดินได้หายากมากนะครับดินหายากมากครับคนที่จะปล่อยดินให้เราเนี่ย <laughs> นะครับมันมีน้อยนะครับ ถ้าเกิดไปเอาอยู่ไกลนะครับเราก็ต้องเสียค่าเที่ยวแพงนะครับถ้าอยู่ใกล้หน่อยก็ถูกหน่อยนะครับถ้าดินของเราเนี่ยก็ถูกหน่อยนะครับ เนาะ นะครับก็อัปเดตนะครับอัปเดตให้ดูนะครับ เนี่ย เช้าๆนะครับก็บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนาะ7 โมงกว่าๆนะครับอันนี้ก็มีน้องหมา วิ่งเล่นนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของผมนะครับ ไอ้ฝั่งนี้ก็เป็น เข้าหมู่บ้านนะครับ อีกฝั่งนี้ทางเส้นนี้นะครับจะไปอ่างเก็บน้ำครับ เนี่ยทางเส้นนี้นะครับไปอ่างเก็บน้ำครับลงไปนู่นนะครับอ่างเก็บน้ำไปนู่นเลยนะครับ แล้วฝั่งนี้จะเป็นอีกทิวทัศน์หนึ่งนะครับ ของผมนี่จะมองทิวทัศน์นี่จะมองได้สอง สามฝั่งเลยนะครับนะฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาแล้วเป็นภูเขา นะครับไปอ่างเก็บน้ำนะครับฝั่งทิศเหนือนะครับทิศเหนือติดเขานะครับหลังเขา นะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไปอ่างเก็บน้ำนู่นนะครับสวยมากนะครับ นะแล้วก็จะมาฝั่งทิศตะวันออกครับ ทิศตะวันออกนี้ก็จะมาอย่างนี้ครับก็จะมีภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับเล็กๆอยู่ไกลมากนะครับ ภูเขาลูกนั้นนะครับผมจะไปเรียนนะครับ เวลาผมปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะผมไปภูเขาลูกนู้นนะครับนะฮะ คือโรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณนะครับ แต่เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีนะไม่มีรถยนต์นะครับไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถรับส่งนะครับ ก็ปั่นจักรยานกันไปนะภูเขาลูกนั้นแหละครับ นะก็ปั่นก็จะมีที่เส้นทางนะครับ เส้นทางออกจากหมู่บ้านตัวนี้นะครับ ไปนู่นนะครับ ออกไปถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับ ไปนู่นเลยนะครับ บางคนเอ้ยใช่เหรอ ใช่ครับนะไม่ได้พูดเล่นนะครับ ใช่ครับ เดินไปก็ได้เดินไปก็เคยไปนะครับ เดินไปนะครับ เดินไปแล้วจะถึงเหรอถึงครับ เดินตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ ไปถึงนู่นก็8 โมงพอดีนะครับ8 โมงเช้าพอดี ครับ เคยเดินนะครับ <laughs> นะบางคนบอกโอ้ชีวิตลำบากจังนะครับ ครับ ก็เกิดมาลำบากเนาะ นะครับ เกิดมาก็เป็นลูกชาวนานะครับ ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยอะไรนะครับ <laughs> นะครับ ก็โอเคครับมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าวันนี้ถมได้แค่นี้3 วันแล้วนะครับ ถมได้แค่นี้นะครับ ดินก็หายากพอสมควรนะครับ ก็พอดีก็ได้ดินของน้านะครับ ดินของน้าตัวนู้นไร่นู้นเขาให้ลอกหน้าดินมานะครับ ให้ลอกหน้าดิน บอกว่าดินพอไหมบอก ถ้าไม่พอเอาของน้านะบอกงี้พอดีโชคดีนะครับ แล้วก็ได้อีกของน้าอีกเหมือนกันนะครับ ก็ญาติญาติกันนี่แหละนะครับ ก็ทางนู้นนะครับ ทางติดเขานะครับ ก็ใจดีนะครับ ก็บอกว่าให้ลอกหน้าดินมานะครับ ผมก็เลยได้แต่หน้าดินเลยนะครับ ดินที่ถมเนี่ยได้แต่หน้าดินเลยนะครับ เขาปลูกผักปลูกอะไรก็สวยนะเขาบอกว่าได้แต่หน้าดินเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เนี่ยได้ดินก้นสระได้ดินอะไรประมาณนั้นนะ เป็นหน้าดินนะครับ หน้าดินนี่สวยนะฮะเนาะ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อก็อัปเดตมาให้ดูกัน นะครับ ก็จะได้รู้ว่าความคืบหน้าเนาะนะครับ บางคนก็จะถาม ถ้าไม่ลงเลยก็เดี๋ยวก็จะถามว่าเอ๊ะหายไปไหน <laughs> ไม่เห็นลงคลิปเลยนะครับเนาะ นี่ ปิดท้ายด้วยน้องหมานี่ครับ นะครับก็มาเล่นกันนะครับ บรรยากาศฝั่งนู้นก็เช้าๆนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ ก็จะมี วัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนาะโอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสวนชวนชม Bakh Thong channel นะครับ อนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็คอยดูกันนะครับ อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า รับรองนะครับ มีความสุขแน่นอนนะครับ ถ้าได้ชม ขอบคุณครับ <laughs> น้องหมาเห่าแล้ว <laughs> ไม่ใช่หมาผมนะหมาคนอื่นนะหมาของน้าครับ